สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า
Give it to me like.
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันคริสต์มาสนะครับ ของไทยเราก็ไม่หยุดกัน แต่ของต่างชาตินั้นเขาหยุดกันนะครับ สถานการณ์นะครับ เรามาดูว่าเราควรจะเก็งกำไรนะครับ จากแนวโน้มของ Most Active Value นะครับ Value เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวสำคัญนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ถึงความนิยมของนักลงทุนว่าเข้าตัวไหน แล้วเราก็ควรจะเข้าตัวนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าตัวนี้คือกันกุลนะครับ ประเด็นก็คือตัวตัวแรกที่มี Delta หรือเป็น Most Active Value มากที่สุดของเช้านี้ช่วงนี้คือช่วง สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่งนะครับ มี Most Active ที่ แปดร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งแปด million นะครับ เราก็มี volume ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า million นั่นเองนะครับ เช้านี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดสองห้า บาทนะครับสำหรับ Delta ถ้า Delta บวกนี่มันจะดึงเซ็ตขึ้นไปนะครับ เราลองไปดูเซ็ตว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มอะไรกันก่อนนะครับ ก็เซ็ตก็ดูเหมือนว่าจะบวกอยู่ ศูนย์จุดหกหก จุดนะครับ ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะครับ ยัง sideway ขึ้นมาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันต่อใน Most Active Value กันนะครับ ตัว Delta จะเป็นอย่างไรนะครับ ดูข่าวข่าวทั่วไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาของ Delta นั้นลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกมาตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นบวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือวันจันทร์ก็คือวันแรกของอาทิตย์นะครับ พี อี อยู่ หกสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ yield น้อยกว่า หนึ่ง ถือว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ สี่ บาทนะครับ ก็ยังคงถือว่าปันผลที่ดีนะครับ ในราคา เก้าสิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาขึ้นมาทดสอบนะครับ แนวต้านสำคัญคือเส้น สองร้อย วันนะครับ พยายามที่จะพุ่งเกินเส้น สองร้อย วันนะครับสำหรับ Delta นั้นราคา หนึ่งร้อย บาทนั้นก็น่าที่จะมีโอกาสที่ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ขึ้นไปที่ หกสิบหก ยังห่างจาก overbought นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ volume ก็ยังคงเป็น volume ขายนะครับ แต่ก็ยังคง sideway ขึ้นไปอยู่ที่ เก้าจุดสามเจ็ด million นะครับ ส่วน โอ พี วี นั้นก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าหุ้นในตอนนี้ยังคงมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปพุ่งเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเกิดสามารถพุ่งทะลุเส้น เก้าสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ได้ก็จะทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย บาทได้ ท่านนักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ นี่คือ Delta ตัวแรกจบเร็วหน่อยหนึ่งนะครับ มาที่ตัวที่สองนะครับ ก็คือ เอส ซี บี นะครับ ยานแม่นะครับ ตัวยานแม่นี่ก็ลบลงไปเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ อยู่ที่ สามร้อยสาม จุดห้าสิบ สตางค์นะครับไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งจุดเก้าหก นะครับแล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป ห้า นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่ง นะครับถือว่า sideway ขึ้นมาได้อย่างงดงามนะครับแต่ช่วงนี้ก็คือย่อตัวลงไปนะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุดแปดสาม นะครับเท่านะครับ มี yield อยู่ที่ หกจุดสี่สาม ถือว่าเยอะทีเดียว แล้วก็มี อี พี เอส ที่ เก้าจุดหกหก สุดยอดเลยนะครับมี ดี พี เอส ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับในราคา หนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับถือว่ายังคงไปได้อย่างสุดงดงามนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับและตอนนี้ปิดขึ้นมาเสมอตัวนะครับไม่บวกไม่ลบนะครับ เราไปดูจังหวะของเขาว่าจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้นหนึ่งร้อยห้าบาทหรือเส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคายังคง sideway ขึ้นไปต่อนะครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope อยู่ในโซนซื้อก็คืออยู่ในฝั่งบวกนะครับยังคงถือว่าเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปแล้วก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับ เทรนตอนนี้ยังเป็น trend sideway down นะครับก็ถ้าเกิดว่าเขายังคง sideway ไปด้านข้างอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นชนเส้นเส้นเฉดหรือเส้นเส้นความต้านทานสูงคือเส้นสองร้อยวันนะครับที่ศูนย์ ที่หนึ่งร้อยห้านะครับจุดสองแปดนะครับถ้าสามารถพุ่งทะลุขึ้นไปได้ก็จะเปลี่ยน trend เป็น sideway up นะครับดูแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี เห็นได้จาก อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไปที่หกสิบแปดห่างจาก overbought เจ็ดสิบเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า volume นั้นเป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า million นะครับแต่ โอ บี วี นั้นก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับแม้ว่ายังติดลบอยู่ สามร้อยหกสิบสอง million นั่นเองนะครับ ก็ยังคงถือว่าจะเข้าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับส่วนแนวเป้าของเขาก็ยังคงที่อยู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับของยานแม่นะครับยังคงที่จะทำกำไรถัดไปนะครับถ้าเซตบวกยานแม่ก็ต้องบวกต่อขึ้นไปถ้าเซตลบยานแม่ก็ต้องติดลบนะครับก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับแต่ตอนนี้ลงมาติดลบแล้วนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับยานแม่นะครับ มาที่ตัวที่สามนะครับก็คือ คอมเซเว่น นะครับ คอมเซเว่น ช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวดีแล้วก็แว่วๆจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple เข้ามาแล้วก็การค่อยๆกระจาย สินค้าออกไปของ คอมเซเว่น นะครับก็อาจจะช่วยให้มี บวกขึ้นมาได้แล้วก็มีกำไรขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอประกาศผลไตรมาสที่สี่ดูนะครับสำหรับ คอมเซเว่น นะครับ ซึ่งจริงๆก็อาจจะขายได้ยากลำบากขึ้นเพราะว่า Apple เขามาเปิดเขามาเปิดอ่า เขามาเปิด store เองนะครับเพราะฉะนั้น คอมเซเว่น ก็ถูกตัดลูกค้าไปเยอะแยะเลยนะครับฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องรอดูด้วยนะครับว่า คอมเซเว่น เขาจะมีการปรับปรับปรุงตัวอะไรเองยังไงนะครับ วันนี้นั้นนะครับบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ สามเดือนที่ผ่านมานะครับก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกคืนขึ้นมาที่ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ก็บวกขึ้นไปที่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ สิบสี่จุดหนึ่งหก เท่านะครับ แล้วก็ ยิว อยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ในราคา ยี่สิบสาม บาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปตท ปันผลที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ แต่ว่าคอมเซเว่นนั้นราคาเพียง ยี่สิบสาม บาท ปันผลตั้ง เจ็ดจุดศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ถือว่าสูสีนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูจังหวะของเขาก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ตอนนี้แนวรับสำคัญอยู่ที่แนวรับธรรมดาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับในการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ มีการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เพื่อให้เขาแบ่งข้างนะครับ เมื่อเขายังคง sideway up และยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันในที่สุดนะครับ ก็ถือว่า จังหวะนี้เป็นจังหวะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆของ คอมเซเว่น นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ volume volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่สำหรับวันนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม million นะครับ แต่ว่า โอ บี วี นั้น sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่ายังคงมีโอกาสทำราคาขึ้นไปได้ต่อไป ยังคงทำกำไรได้นะครับสำหรับคอมเซเว่นในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ ถ้านักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับ จริงๆแหมมันน่าจะเป็น CBG นะครับ แต่ว่าตัว ตัว R RCL นี้ก็แซงขึ้นมานะครับ RCL นะครับ ก็ ติดลบอยู่นะครับ แม้ว่าจะแซงขึ้นมานะครับ เพราะว่าแซงเหนือขึ้นมา เพราะว่ามี value อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่เจ็ด หรือ เจ็ดจุดเจ็ด จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ จุดแปดหนึ่ง เพิ่มขึ้นไปเร็วมากเลยนะครับ value นะครับ อ่าแล้วก็มี volume ที่ หกล้านไอ้ หกจุด แปดแปด million นะครับ ราคาของเขาก็แม้ว่า volume จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าราคาพุ่งขึ้นพุ่งลงอย่างรวดเร็วนะครับ จะเห็นว่า bid กับ offer นั้นก็ต่อสู้กันนะครับ น่าดูนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะ มาฝั่งทางติดลบหน่อยนะครับ ราคาก็ลบลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็คือจะค่อยๆปล่อยราคามาทางฝั่ง bid แล้วก็ราคาก็ติดลบลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ติดลบมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ถือว่าย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ไปดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป หกจุดเจ็ดเก้า แล้ว หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป แป จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ยังคงบวกนะครับ แม้ว่าจะย่อตัวนะครับ ก็อาจจะเป็นการย่อตัวลงมานะครับ ขายทำกำไรออกไปนะครับ พี อี อยู่ที่ สี่จุดสามหนึ่ง เท่าเล็กน้อยมากนะครับ Yield อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเก้า ถือว่ามากทีเดียว แล้วก็มี อี พี เอส ที่ สองจุดห้าศูนย์ โดยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสองห้า ถือว่าปันผลน้อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นแนวโน้มแบบนี้ น่าจะปันผลประมาณสัก ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เราก็ วิเคราะห์กันไปนะครับ ไปดูจังหวะของเขาเพราะว่าเขาพุ่งเกินเส้นสองและวันขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพราะนั้นนะครับราคาของ อาร์ ซี แอล นี่ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ จากเทรนเดิมเป็น trend sideway down ก็จะค่อยๆเปลี่ยน trend เป็น sideway up นะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ sideway ไปด้านข้างนะครับ ถึง sideway ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับพุ่ง เหมือนกับพุ่งไปทะลุเส้น overbought แล้วก็ย่อตัวลงมาที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ด million นะครับ แล้วก็ โอ บี วี นี่ก็ย่อตัวเนื่องจากว่ามีการขายทำกำไร เพราะว่ามีการพุ่งขึ้นมาติดต่อกันโดยตลอดมีการบวกขึ้นมานะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการขายทำกำไร ก็จะขายที่แถวๆเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าสอง นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็รอรับที่ราคา ยี่สิบสามจุดห้าสอง ได้นะครับ ตัวนี้ยังมีโอกาส sideway แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของกรอบ Linear Regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ อาร์ ซี แอล นะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับสำคัญนะครับตัวคาราบาวกรุ๊ปนะครับจริงๆเราก็จบที่ top five นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ หก เราก็เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ร้อย บาทของ CBG นี่แค่ปากซอยนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume นะครับ แม้ว่า volume อยู่ฝั่ง offer นั้นจะเยอะหนาแน่นนะครับเป็นการป้องกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ดูเหมือนว่าราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นมานะครับ ดูก็มีการค่อยๆเก็บนะครับฝั่งฝั่ง bid นี่ก็คือมีการตั้งค่าไว้เท่านี้ แต่ราคาแล้วมันก็ยังคงค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บราคาขึ้นมานะครับ เพราะอะไรครับคาราบาวกรุ๊ปเกี่ยวกับเบียร์นะครับ มีการเพิ่มเบียร์เข้ามาเบียร์ สี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ โรงงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเริ่มขายในปีหน้านะครับ ปีปีหน้าเราก็จะทำกำไรให้อยู่ในระดับสาม สามระดับแรกของเบียร์นะครับ ก็มีจะมีอ่ามีของกลุ่มคุณเจริญ แล้วก็กลุ่มของอ่า สิงห์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มของ CBG จะเป็น สาม ตัวที่มีมูลค่าการซื้อขายระดับ สองแสน ล้านนะครับ ต่อปีของประเทศไทยนะครับ เราก็เข้าจะขอเข้าไปแบ่งส่วนแบ่งนะครับ สองแสน ล้านจาก สอง เจ้าใหญ่ที่เคยขายกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ในการทำกำไรของ CBG นี่ในไตรมาสที่ หนึ่ง หรือไตรไตรมาสถัดไปนี่ก็น่าจะเป็นตัวที่จะเริ่มทำกำไรนะครับ น่าสนใจเดิมจากที่มีคาราบาวแดงอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำกำไรเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นราคาแค่ แปดสิบห้า บาทนี้ถือว่ายังเข้าตอนที่มันยังคง ราคาน้อยๆถือว่าเป็นต้นทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ เรามันก็จะค่อยๆบวกขึ้นไป ตอนนี้ก็บวกขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดสองห้า สตางค์นะครับ ราคาก็อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสองห้า นะครับ ไปดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หกห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ สี่สิบเก้า เท่านะครับ yield อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยว อี พี เอส จะต้องเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับอของตัวคาราบาวกรุ๊ปนะครับ มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าขายทำกำไรได้มากขึ้น แน่นอนมันก็ต้องมีการปันผลอย่างงดงามนะครับสำหรับ ซี บี จี นะครับ เข้าไปดูกราฟของเขากันนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะอะไรตอนนี้พุ่งทะลุยืนเหนือเส้นสองร้อยวันขึ้นไปแล้วนะครับ ราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปเพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามาหากันใช่ไหมครับ บีบเข้าไปหากันเพื่อให้เห็นว่าจังหวะของมันจะบวกกลับขึ้นไปนะครับ บีบเข้าไปหากันแล้วก็จะ ฉีกออกนะครับ ราคาก็จะ พุ่งขึ้นไปที่ linear regression สูงสุด และตอนนี้ก็คือจะค่อยๆเป็นแนวโน้มจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับในการเทรด เห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนเหนือเส้น zero นะครับ ยืนเหนือเส้น Signal Sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบห้า นะครับ โอกาสที่จะพุ่งไปต่อก็มีนะครับ แม้ว่า volume วันนี้เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นไปตามจังหวะเซตที่ย่อตัวลงที่ ศูนย์ จุดกว่าๆนะครับ โอกาสวันนี้เซตก็จะจะลบลบบวกบวกบวกผันผวนไปด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็มี volume อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ million นะครับ นักลงทุนยังคงไม่เข้า แต่ว่า ถ้าจริงๆแล้วก็ต้องเป็นการสะสมนะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ราคาจะไปที่ หนึ่งร้อย บาทในที่สุดนะครับสำหรับ ซี บี จี นะครับ โอ บี วี กำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ลบห้าสิบนะครับ million ตอนนี้แม้ว่าลบแต่โดยหลักการแล้วราคาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักทุนนะครับสำหรับ ซี บี จี ถ้าเกิดเรามีทุนเริ่มจากน้อยๆนี่เราก็สามารถที่จะกะกะเก็งกำไรนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปที่ แปดสิบห้า บาทนะครับ แนวรับนะครับ แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าท่านจะได้กี่เท่ากี่อะไรยังไง ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าจะเข้าเก็งกำไรก็เข้าในช้อนในจังหวะนี้นะครับ เพราะจากนี้ไปเขาจะ sideway ขึ้นไป ไปดู Time Frame Week เพื่อยืนยันนะครับว่าเขาจะมีโอกาสทำกำไรอย่างไรนะครับ โดย Time Frame Week ตอนตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะเป็น sideway down ลงมานะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้นไปชนราคา หนึ่งร้อย บาทที่เส้นสองร้อยวันที่ ห หนึ่งร้อยสี่จุดสามห้า นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดแนวต้านสำคัญจุดแรกที่ของ Time Frame Week นะครับ จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนของกรอบ Linear Regression นะครับ ตามการแบ่งขั้นว่า ตอนนี้ยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับวันนั้นราคาก็จะ sideway ขึ้นไป เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นไปที่ฝั่งบวกแล้วนะครับแล้ว อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ยัง sideway ขึ้นไปนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ million นะครับ แม้ว่า volume จะยังไม่เข้านะครับ เพราะว่า volume นั้น คืออย่างน้อยนี่เขาเรียกอะไรนะครับ ยังไม่มีการจุดพลุหรือทำดึงราคาให้สูงให้นักลงทุนเข้าสนใจ แต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนเราก็อ่านเกมแล้วว่ายังไงคาราบาวก็ทำกำไรได้แน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นเบอร์สามหรือแพงหรือแซงทะลุขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศในด้านการขายเบียร์นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเขาจะมีกลยุทธ์มีหลายหลากหลายกลยุทธ์เข้ามา แล้วก็ทำกำไรให้คาราบาวกรุ๊ปพุ่งทะลุไป สองร้อย บาทนะครับ พูดถึงตรงนั้นเลยนะครับ มีโอกาสขึ้นไปนะครับสำหรับคาราบาวกรุ๊ปถ้าตอนนี้เราจะเก็งกำไร ทำกำไรขึ้นไปก็สามารถเข้าเก็งกำไรได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันนี้ก็พูดตัวที่ หก ของ top five top four ของ ราคาหุ้นในวันนี้ก็ถ้านักลงทุนก็ลองฟังดูแล้วลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามีโอกาสเป็นไปอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า หรือเรากล่าวให้ท่านได้ มีความสนใจในคาราบาวกรุ๊ปหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านอยากจะรู้มากกว่านี้ก็ไปค้นหาดูคลิปนะครับ ดูคลิปที่ของ Standard ที่เกี่ยวกับคาราบาวในโรงเบียร์นะครับ ในในการทำเบียร์นะครับ ไปดูว่าวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ เป็นอย่างไรนะครับ อายุ เจ็ดสิบ กว่าๆแล้วท่านจะทำยังไง จะวางมือหรือจะอะไรยังไงต่อไปก็ลองไปดูแล้วก็ลองติดตามแล้วก็ชั่งใจว่าท่านจะ กล้ามาลงทุนกับ บี ซี จี หรือเปล่านะครับ เราก็ กล่าวให้ท่านหรือว่าเชิญชวนให้ท่านได้ไปลองพิจารณาดูแล้วก็นำมาวางแผนในการทำกลยุทธ์กลยุทธ์ในช่วงจังหวะช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงขาขึ้น ยังไงเส้นราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้นะครับกำไรคือจุดที่เราต้องการที่ให้ท่านรับทราบ ถึงการวิธีการที่จะเก็งกำไรนะครับยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนสนับสนุนเราเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืม Super Thanks นะครับ ก็ท่านสามารถที่จะ donate เข้ามาได้ทันทีทันใดนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ฝากเอาไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.